สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธที่ สิบห้า มกราคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โอ้โห ลากกันมายาวๆเลยนะ <laughs> ดีวันนี้หยุดด้วยเดี๋ยวลงคลิปอะไรเสร็จก็คงจะหาเวลางีบนิดนึงนะครับ ก็ผลการแข่งขันถือว่าเป็นใจนะครับ แม้ว่าฟอเรสจะทำได้ดีนะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลก็แหมการเปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนตัวมาปุ๊บแม่งบ่งเลย โอ้โห ตะลึงเลยยังคิดอะไรของมันวะ อืมซอสจิบตัวโชต้าลงมานะแหมไอ้โชต้าที่แอดนะนั่นแหละนะก็ทำให้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ถือว่าช่วยหยุดแต้มนะฟอเรสช่วยหยุดแต้มให้กับ Arsenal แล้วตอนนี้นะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้แข่งครบกันไปคนละยี่สิบนัดละ แล้วก็ Arsenal ตามอยู่เจ็ดแต้มเจ็ดแต้มนะครับ ก็อยู่ที่เราละตอนนี้ลิเวอร์พูลเขาก็เริ่มแสดงให้เห็นเหมือนกันนะบางทีมันก็เร่งไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็วันนี้แหละสำคัญจริงๆนะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันครับ ทั้งผลการแข่งขันคู่อื่นที่ <laughs> เข้าทางเราจริงๆต้องยอมรับว่าเข้าทางเราจริงๆ ทั้งแมนซิตี้รวมทั้งหอย <laughs> หอย <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องนะครับ เมื่อวานได้คุยกับเจ้าของสปอนเซอร์นะนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนช่องที่เวยครับวีระอมูเลตสิบสี่นะครับพี่วีระอมูเลตสิบสี่ก็ได้ทักทายคุยกันเขาบอกว่าดีมากๆนะครับพี่ที่หวยยอดขายอาจจะยังไม่ได้แบบเพิ่มขึ้นเปรียงปังนะแต่ว่าค่าการมองเห็นพี่น้องเราเข้าไปกดเยอะมากเลยนะครับกดแล้วกดอีกได้นะพี่น้อง <laughs> นะไปเยี่ยมชมนะครับบอกมีการพูดคุยกันมารู้สึกดีมากๆเลยที่พี่น้องให้การสนับสนุนนะครับเนี่ยก็หลายท่านถามว่าแอปสีอะไรผมคงบอกไม่ได้หรอกเป็นแอปม่วงตัว L นะถ้าเผื่ออยากรู้จริงๆก็ทักกันมาเมื่อวานนี้มีพี่ท่านหนึ่งก็ทักกันมาตรงๆนะบอกว่าพี่ทุกเวยแอปอะไรเนี่ยนะก็เลยปักลิงก์ส่วนตัวไปให้นะครับ ก็ได้ไปพูดคุยกันกับพี่วีระนะครับขออนุญาตทั้งพระนะครับเหรียญมงคลลงทับตะกรุดเครื่องรางของขลังนะสายทั้งนี้นะครับก็ต้องยอมรับกันไปนะครับวีระอมูเลตโฟร์ทีหรือวีระอมูเลตสิบสี่ครับอยากได้พระแท้แค่คลิกนะครับอ่ะเข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ แล้วก็ทักทายกันมา T O N T C R I B ต้นครับนะครับสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของที่หวยนะขนาดหนึ่งร้อยกรัมเมื่อวานพูดราคาผิดหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยครับถ้าเผื่อสั่งสามกล่องขึ้นไป เพียงแค่กล่องละสามร้อยบาทนะครับต้องสามร้อยบาทสามกล่องขึ้นไปนะเมื่อวานนี้ก็จัดส่งไปร่วมหกสิบกล่องนะครับก็ลูกหลานลูกหลานก็ขอบคุณพี่น้องแหละที่ให้การสนับสนุนกันสำหรับความมีน้ำใจสำหรับให้กับที่หวยนะครับอ่ะผลการแข่งขันก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะลืม ลืมทุกทีเลยเวลาบอกจะบอกผลการแข่งขันแล้วก็พูดไปเรื่อยแล้วก็ลืม <laughs> สำหรับพี่น้องที่เพิ่งตื่นมาตอนเช้านะครับทนหนาวทนดูไม่ไหวนะก็ เบรนท์ฟอร์ดนะเบรนท์ฟอร์ดเสมอกับแมนซิตี้แมนซิตี้นำก่อน สองศูนย์ นะจ๊ะ <laughs> แต่เบรนท์ฟอร์ดไม่ธรรมดานะก็เบรนท์ฟอร์ดเสมอแมนซิตี้ไป สองสอง ครับเวสต์แฮมเมื่อวานนี้เปิดลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับฟูลแลม <laughs> ใครเรียกว่า Arsenal สาขาสองอืมก็เวสต์แฮมชนะไปสามประตูต่อสองนะครับโอ้เวสต์แฮมก็เริ่มกลับขึ้นมาแล้วก็ลองดูซิว่าการเปลี่ยนโค้ชใหม่จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับแล้วก็ในรายของหอยเสมอบอร์นมัธสองสองแค่นั้นพอนะแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเปิดบ้านนะทีมของนูโน่เอสเปริโตเจอกับพี่อันเนอร์สล็อตนะครับเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะก็ลิเวอร์พูลล้างตามเป็นสำเร็จหลังจากที่ต้นฤดูกาลคาบ้านไปนะเจอฟอเรสต์บุกไปคาบ้านนะแล้วก็วันนี้ก็ฟอเรสต์ก็เกือบนะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลก็กลับมาตีเสมอได้นะครับแม่ก็ทำให้สถานการณ์ตอนนี้แต้มลิเวอร์พูลอยู่ที่หนึ่งครับแข่งยี่สิบมีสี่สิบเจ็ดนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับแซงเราไปแล้ว <laughs> นะมีอ่าสี่สิบเอ็ดแต้มจากยี่สิบเอ็ดนัดครับ หอยไม่เป็นไรนิวคาสเซิลนะครับขึ้นมาอยู่อันดับห้า สามสิบห้าแต้มนะครับแมนซิตี้อยู่อันดับหก ทำไมฤดูกาลที่แล้วไม่เป็นแบบนี้วะ ฤดูกาลที่แล้วไม่เป็นแบบนี้วะ บอร์นมัธนะครับอยู่ที่เจ็ดนะแอสตันวิลล่าที่แปดฟูลแลมที่เก้าเบรนท์ฟอร์ดที่สิบนะครับนอกนั้นเราไม่คุยแล้วกันพวกอันดับอันดับต่ำๆงั้นเราไม่ดูนะเอาเลขสองหลักไม่ดู <laughs> นะก็คงประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้ก็จะมีไล่เรียงกันนะอ่าคืนนี้ก็มีคู่สำคัญนะครับ เอเวอร์ตันจะเจอแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันก็เพิ่งก็เพิ่งจะเปลี่ยนโค้ชใหม่ด้วยครับเลสเตอร์จะเจอคริสตัลพาเลซนะครับนิวคาสเซิลเจอวูฟแฮมตันและ <laughs> Arsenal จะเจอคู่ปรับ คู่แค้นคู่ปรับตลอดกาลครับในนอร์ทลอนดอนนะลอนดอนจะต้องมีหนึ่งเดียวนะ <laughs> ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะเจอไก่นะเจอลูกไก่ลูกลูกลูกไก่ในกำมือ ลูกไก่มันก็สโลแกนเขาบอกแล้วไงลูกไก่ในกำมือ <laughs> เอาอีกแล้วออกตัวอีกแล้วนะครับเราอ่ะมาดูความพร้อมของของทั้งสองทีมแล้วกันนะสถานการณ์ตอนนี้ครับ ไก่กู้ไก่เนี่ยอยู่อันดับสิบสามนะแข่งยี่สิบนัดครับมีสามสิบแต้มนะแข่งไปยี่สิบนัดชนะสิบสองอ่าชนะเจ็ดนะชนะเจ็ดเสมอสามแพ้ไปสักสิบนะก็มีอยู่สามสิบแต้มนะ Arsenal ครับแข่งอยู่อันดับสามนะตอนนี้นะมีอ่าสี่สิบแต้ม ก็ ก็ต้องตามลุ้นกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า มันควรจะต้องแซงเขาได้แล้ว ต้องแซงแมนต้องแซงฟอเรสต์และต้องขยับไปให้ใกล้กับลิเวอร์พูล ที่ตอนนี้เจ็ดควรจะต้องเป็นสี่ควรเลยนะ ต้องใช้คำว่าควรเลยนะไม่ควรจะเป็นอย่างอื่นไก่เองก็ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งคู่เนี่ยมันสลับกัน ห้านัดหลังสุดของไก่นะไก่เริ่มตั้งแต่แพ้ ฟอเรสต์ หนึ่งศูนย์ ห้านัดหลังสุดครับเสมอวูฟแฮมตัน สองสอง นะแพ้นิวคาสเซิลคาบ้าน หนึ่งสอง แล้วก็ชนะ ลิเวอร์พูลในคาราบาวครับรอบแรกอ่านัดแรก หนึ่งศูนย์ แล้วก็ล่าสุดนี่บุกไปชนะไอ้อะไรนะทีมเอฟเอคัพอ่ะสามประตูต่อศูนย์นะครับก็ห้านัดหลังสุดชนะสองเสมอสอง เสมอหนึ่งแพ้สอง Arsenal เหมือนกันเลยห้านัดหลังสุด <laughs> ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองนะครับเราชนะอิปสวิชทาวน์นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะบุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดหนึ่งประตูต่อสามประตูต่อหนึ่งในพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็หลุดเสมอไบรตันที่บ้านเขา หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่แพ้นิวคาสเซิลคาบ้านในรอบรองคาราบาวครับนัดที่หนึ่ง <coughs> ศูนย์ <coughs> ขอไป ศูนย์สอง ก่อนที่จะเสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่ <coughs> แน่ อากาศก่อนที่จะแพ้ในการโดนจุดโทษไปสามประตูต่อห้านะครับก็ดูแล้ว พอๆกันนะสถานการณ์ตอนนี้พอๆกัน ห้านัดหลังสุดชนะมาคนละสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งครับเราในห้าแมตช์หลังสุด ที่เราเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ ไม่แพ้ ชนะสี่แล้วก็หลุดเสมอไปหนึ่งเท่านั้นเองไม่ว่าที่ไหนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นที่อ่าท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมหรือบ้านไก่หรือจะเป็นที่เอมิเรตของเรานะครับห้านัดหลังสุด เราหลุดเสมอที่บ้านเขาแมตช์เดียวเท่านั้นเองนอกนั้นเก็บเรียบต้นฤดูกาลเราก็เพิ่งชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากการอ่าลูกคอร์เนอร์เนาะ <coughs> ลูกลูกอ่าฟรีคิกอ่ะลูก set piece อ่ะ ที่กาเบรียลมากันเยสมงให้เราชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วยสภาพทีมที่เราไม่สมบูรณ์ด้วยนะก็บุกชนะไปเมื่อตอนต้นฤดูกาลนะครับเจอกันมาละเจอกันมาหลังสุดเจอกันมาสุดท้ายเนี่ยเราชนะไปสิบสองนะไก่ชนะสิบสามในพรีเมียร์ลีกนะครับ เฉพาะพรีเมียร์ลีกนะอ่าเราชนะยี่สิบสองไก่ชนะสิบสามแล้วก็เสมอกันไปสิบห้าวันนี้ไม่เสมอแน่นอน <laughs> บอกเลยไม่เสมอไม่เสมอแน่นอนครับเมื่อต้นฤดูกาลเราบุกไปชนะเขาศูนย์ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเก็บเรียบ อ่าฤดูกาลที่แล้วอ๋อเราบุกไปชนะเขาสามสองแล้วก็เราเสมอเขาในบ้าน สองสอง เสมอเสมอเขาในบ้านเราอ่ะ สองสอง แล้วก็ อ่าบุกไปเมื่อปีก่อนนู้นนะครับบุกไปชนะเขาสองประตูต่อศูนย์นะเพราะนั้น ห้าแมตช์หลังเราไม่แพ้เลยนะครับตัวเจ็บของเขาก็เยอะนะของเราว่าเยอะแล้วของเขาก็เยอะนะของเรานะพี่เสือเป็นไว้ครับบูโยซาก้าอีธาวานารีคาเบียนเจซุสเหล่านี้แล้วก็ทาเคโรตุมิยสุรวมถึงคาราฟิโอลี่เหล่านี้ ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่แต่สเปอร์ครับหนักกว่าตัวเจ็บของเขาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวนะผู้รักษาประตูไม่ว่าจะเป็นตัววิคคาริโอก็เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะรวมถึงตัวเฟรเซอร์ฟอสเตอร์ ก็เป็นผู้รักษาประตูมือสองใช่ไหมเอ่อก็เจ็บทั้งคู่ตอนนี้ก็ใช้มือสามเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนทังคูครับคริสเตียนโรเมโรนะอูเดกีเบนเดวิดนะครับอ่านะแล้วก็มิกกี้แวนเดอร์เวน เหล่านี้มีอาการบาดเจ็บหมดเลยติโมแวนเนอร์โอ้โหล้วนๆนะก็ถือว่าค่อนข้าง ทีมเขาก็หนักเหมือนกันอะลุงแองตอนนี้ก็เอาพูดตามตรงนะสถานการณ์มันก็ไม่ค่อยดีนะครับวันนี้เขาจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ลุงแองเล่น สี่ สาม สาม นะมีอ่าคินสกี้ครับเป็นผู้รักษาประตูนะคินสกี้วัยรุ่นน่ะแล้วก็อ่ามีเปโดนะครับดูกาตินมีเกรแล้วก็เป็นอ่าสเปนอ่าสเปนส์นะเป็นสี่แผง back four เขากองกลางเขาก็จะมีอีฟวิตูมาครับเปโตซานะครับรวมทั้งตัวลูคัสบาชิลนะครับก็เป็นแผงกลางเขาหน้าเขาก็จะเป็นอ่าคูลอฟสกี้อันนี้ก็ตัวอันตรายครับรวมถึงซอนเฮืองหมินนะรวมทั้งหน้าเป้าโดมินิกโซลังกี้ก็ยังอยู่ครบนะก็คิดว่ายังคงมีความอันตรายอยู่นะก็ประมาทไม่ได้ของเราเองครับเดวิดรายา เป็นผู้รักษาประตูแน่นอนครับแบ็คขวายูเลียนทิมเบอร์ครับกาเบรียลมากัลเญสกับตัวของ วิลเลียมซิบาจับคู่กันเป็นกองกลางกองหลังของเราแน่นอน ในขณะที่แบ็คซ้ายนาทีนี้ไมลูอิสสเคลลี่ครับต้องยึดตำแหน่งตัวจริง <laughs> ลงอย่างต่อเนื่อง โอเลซันเดเชนโกมีข่าวเกี่ยวกับดอร์ทมุนด์อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน กองกลางเราวันนี้น่าจะเป็นพี่ข้าวดิแกนไลซ์ครับมาร์ตินเอเดนการ์ดแล้วก็เขาคาดการณ์ว่าจะเป็นมิเกลเบริโนไหมหรือจะเอาพี่บึกโทมัสปาเต ลงมาเล่นนะก็เพราะว่า จบจากแมตช์นี้เดี๋ยววันอาทิตย์ นะครับวันอาทิตย์เราต้องเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่า ก็ มันรอรออยู่อ่ะ มันรอยอมันคือมันไม่หนักไม่เบาแต่มันรอรออยู่เหมือนกับเราควรจะต้องชนะนึกออกไหมเนี่ยเจอเกมที่เจอสเปอร์กับเกมที่เจอแอสตันวิลล่า เราควรจะต้องหกเต็มอ่ะเนาะมันความคิดผมนะนะครับตัวตรงนี้เรดอร์ซอสซาจะยืนทางขวาไหมทางขวาไหมหรือจะเป็นไลฮิมเตอร์ลิงครับทางซ้ายคงให้กาเบรียลมาติลี่ก่อนแล้วก็หน้าเป้าน่าจะเป็นคายฮาวเวิร์ดนะก็ตอนนี้ขุมกำลังของเรามีประมาณนี้จริงๆดิ้นไม่ค่อยออกบิดไม่ค่อยไหวยังมีพี่ตอพี่จอเจนโยพี่บึกโทมัสปาเตสองอ่าสองเก๋ายังคงอยู่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะใช้งานไหมหรือว่าจะเก็บตัวอันนี้ก็เป็นการคาดเดากันในเบื้องต้นนะ อย่างนี้ สถานการณ์ตอนนี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้ วันนี้ ถ้าเราเล่นแบบ มีสมาธิ ไม่ลนลานมากไป ไม่เร่งรีบมากไป อย่างนี้นะครับมีสมาธิไม่ลนลานไม่เร่งรีบ ค่อยๆต่อบอลบุกกดสเปอร์ซึ่งถามว่าตอนนี้สเปอร์มีตอนนี้มีแค่หน้าเท่านั้นนะที่เขาคม กองหลังไม่มีกองหลังไม่ดีเลยนะ การเล่นในบ้าน นะครับการที่จะต้องแก้ตัวจากความผิดหวังในสองแมตช์ที่เล่นในบ้านแล้วก็ผิดหวังทั้งสองแมตช์เลยนะไม่ว่าจะเป็นคาราบาวครับรวมถึง เอฟ เอ คัพรอบสาม วันนี้ควรจะต้องแล้วนะครับ ควรจะต้องทำอะไรให้แฟนบอลได้ยิ้ม มากกว่าหนึ่งแต้ม ยิ้มแบบหนึ่งแต้มกับยิ้มแบบสามแต้มมันไม่เหมือนกันนึกออกป่ะอ่ะยิ้มแบบหนึ่งแต้มสิ อันนี้ยิ้มแบบหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มบางคนอาจจะยิ้มไม่ออกบางคนหนึ่งแต้มอยากอาจจะไม่ยิ้มเลยก็ได้นะหนึ่งแต้ม อ่ะจริงๆไหมจริงๆไหมอ่ะความรู้สึกตรงกันไหมอ่ะยิ้มแบบหนึ่งแต้มที่พวกเรา ถึงแต่ถ้าถามแต้มอ่ะ ดีดาดีดานะบวกกันเป็นนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ด้วยครับวันนี้เราจะต้องใส่แน่นอนเต็มเหนียวผมมั่นใจเลยออกตัวอีกแล้ว วันนี้เราไม่แพ้นะเราควรจะสามแต้มเต็มด้วยนะแล้วถ้าเบื่อสเปอร์ยิ่งแบบเดินหน้า เดินหน้าสู้กับเราในสไตล์ลุงแอง โดน วันนี้โดนนะแน่แน่อ่ะสามลูก <laughs> วันนี้มั่นใจ Arsenal เราเก็บชัยชนะแน่นอนครับใครจะว่าออกตัวก็ออกตัวแหละจะให้บอกเลยวันนี้น่าจะแพ้คาบ้านมันจะบ้าหรือเปล่า <laughs> นะครับอ่ะก็สถานการณ์ตอนนี้เดี๋ยวตีสามตื่นขึ้นมาใครอยากจะดูคู่อื่นตีสองครึ่งก็ดูไป ใครอยากจะตั้งนาฬิกาปลุกสักตีตีสองห้าสิบแปดนาที <laughs> นะครับเพื่อที่จะรอดูเมื่อวานพี่น้องนะพี่หนึ่งที่อยู่ภาคใต้ก็ ปลุกกัน คุยกันตลอดนะดูกันมาตลอดก็โอ้โหใจรักจริงๆนะครับโดนทั้งเพจออยด้วยนะ <laughs> Arsenal ก็ถามมีใครดูบ้างบอกผมดูอยู่นะก็ว่ากันตรงนี้นะครับอ่ะมาข่าวซื้อซื้อขายก่อนนะครับตอนนี้ อ่า ไม่ต้องดราม่า นะครับการซื้อขายที่เพิ่งตกลงกันไปเมื่อตอนสักอ่า ช่วงประมาณหัวค่ำเนี่ยในการที่เราเตรียมคว้าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับมิดฟิลด์ ทีมชาติสเปนจากเรอัลโซซิดัด นะครับด้วยการฉีกสัญญาห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ มาตอนซัมเมอร์นะพี่น้องโอ้โหบางคนอ่านข่าวมึงตีตีตีโจทย์ไม่ออกอ่านไม่เป็นนะ พอได้มาเอาหน้าก่อนเอากลางมันมาคือเขาซื้อไว้เอามาร่วมทีมซัมเมอร์ ตัวซูเมนดี้เองขอช่วยเรอัลโซซิดัดก่อนให้จบฤดูกาลในลาลีกาสเปนก่อนแล้วถึงจะมา ตอนนี้ Arsenal จ่ายค่าฉีกสัญญาให้แล้วเรียบร้อยแล้วห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์เงื่อนไขตกลงส่วนตัวเรียบร้อยแล้วครับเป็นการซื้อในฤดูกาลหน้าซึ่งไม่เกี่ยวกับงบประมาณที่จะใช้จ่ายในปีนี้ นึกออกไหม ไม่เกี่ยวกับงบประมาณที่จะซื้อซื้อซื้อขายในปีนี้หรือว่าช่วงหน้าหนาวนี้ เงินคนละก้อน ไม่คนก้อนคนละช่วงเวลาไม่เกี่ยวกันในปีนี้ปีนี้ก็คือตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาใช้มาจนถึงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอันนี้อันนี้อยู่ในก้อนของก้อนของปีนี้ ส่วนที่เราใช้ค่าฉีกสัญญาห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์เป็นที่เราจะต้องไปจ่ายเขา ในงบดุลของปีฤดูกาลหน้า ไม่เกี่ยวกันพอได้ซูเบนดี้โอ้ยหน้าก่อนไหมอะไร ปวดหัว คอด้วย <laughs> คอด้วยมือแก้ว เข้าใจกันหน่อยดีเข้าใจทีมกันหน่อยดีโอเคปัจจุบันเดี๋ยวมันมีอยู่ เฮ้ยพี่น้อง พี่น้อง ตอนนี้ตลาดหน้าหนาวนะ ตอนนี้ตลาดหน้าหนาวแต่เราสามารถที่จะไปเซ็นนักเตะคนสำคัญคนนี้ซึ่งทั้งแมนซิตี้ก็อยากได้แมนยูก็อยากได้ลิเวอร์พูลก็อยากได้ถูกเปล่า แต่เราไปตกลงเอามาแล้ว เฮ้ยอันนี้หน้าหนาวแต่เราทำงานล่วงหน้ามา มันต้องชื่นชมไหมวะ มันต้องชื่นชมป่ะคือมันทำพร้อมกันได้ไงเออโอเคนี่ตลาดหน้าหนาวนะเอ้ยแต่เราสามารถคุยปิดจ็อบสำหรับนักเตะที่จะมาเสริมทีมในช่วงของฤดูกาลหน้าได้แล้วเว้ย ทำไมมึงไม่ชื่นชมกันวะมาบอกหน้าก่อนต้องหน้าก่อนแก้ไขผิดจุด อยากให้บีบจมูกบีบจมูกบีบจมูกเตะไปร่วมห้านาทีไปเลย เข้าใจกันหน่อยสิเว้ย เอออธิบายแค่นี้คงเข้าใจนะสไตล์ที่ห่วยโอเคเปล่า ชื่นชมหน่อย เราทำพร้อมกันหลายๆเรื่องได้ครับเราเอาฤดูกาลหน้าของมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวในฤดูหนาวนี่มาแน่นอนพี่จอร์จบินมาจากอเมริกาแล้วนะครับเมื่อวานขออภัยด้วยลอสแอนเจลิสแรมที่ผมบอกตกรอบผมจำสับสนกับ แอล เอ ทีมทีม เอ็น เอฟ แอล เขาจะมีสอง แอล เอ นะเมื่อวานนี้ลอสแอนเจลิสแรม เล่น wild card กับมินนิโซตาไวกิ้งก็ชนะไปแล้วเรียบร้อยขออภัยยังอยู่ในการลุ้นแชมป์อ่า เอ็น เอฟ แอล นะครับอเมริกันฟุตบอลทีมของป๋าสแตนโคเอนเก้เขาว่าลอสแอนเจลิสแรมยังอยู่นะแล้ว พี่จอร์จบินมาแล้วครับ บินมาจากอเมริกามาถึงลอนดอนแล้วเราก็นึกในใจคิดเข้าข้างตัวเองนะ เฮ้ยพี่จอร์จมาเตรียมมาเซ็นเช็คให้พี่ตาเปล่า <laughs> เฮ้ยเตรียมมาเซ็นเช็คให้พี่ตาเปล่าเพราะว่าหน้าหนาวเนี้ยควรจะต้องเอาแล้วนะอ้าวพูดถึงซูเมนดี้ก่อนนะครับกองกลางตัวรับวัยยี่สิบห้าขวบมาร่วมทีมแบบล่วงหน้าแน่นอนนะด้วยการค่าฉีกสัญญาห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ครับเอามาเพราะอะไร เอามาเพราะอะไรซูเมนดี้เป็นตัว ดี เอ็ม ครับคือ Defense Midfield ตำแหน่งเดียวกับพี่จอร์จินโญ่ตำแหน่งเดียวกับพี่หมึกโทมัสปาเต้นะพี่หมึกโทมัสปาเต้กับพี่จอร์จินโญ่มีโอกาสที่จะไม่อยู่กับเราเมื่อจบฤดูกาลนี้โดยพี่จอมีโอกาสกลับไปบราซิลนะครับอันนี้เรียนตามตรง มีโอกาสกลับไปบราซิลผมจำไม่ได้ฟลูมิเนนเซ่เปล่านะมีโอกาสมากมายเลยที่จะกลับไปบราซิลในขณะที่พี่หมึกโทมัสปาเต นะมีโอกาสที่จะกลับไปลีกาโชเซเรียอา อ่าผมไม่แน่ใจว่าจูบหรือเปล่าหรืออะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้น มิดฟิลด์ตัวรับสองคนเรายังเหลือพี่ข้าวเดแคลนไรซ์ครับแต่การที่เรามีซูเมนดี้มาแล้วก็เป็นนักเตะที่ถือว่าเป็นเกรด A นะไอ้แชมป์ยุโรปนะ กับทีมชาติสเปนเป็นนักเตะเกรด A เลยนะ เราได้มาก่อนแล้วไม่งั้นนะ ซิตี้มันจะจ้องไหมอ่ะพี่ๆลิเวอร์พูลจะจ้องไหมแต่เราเอามาได้แล้วนะครับเป็นการเสริมทัพแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับแต่เราได้มาแล้วนะยืนยันมาแล้วครับ confirm พี่ฟาวิโซโรมาโนเล่นมาหมดแล้วนะก็สาเหตุที่เอามาก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะเดี๋ยว ปีหน้าทั้งพี่หมึกกับพี่จอไม่อยู่แน่นอนผมก็ฟันธงแล้วไม่ไม่อยู่แน่นะถึงแม้ว่าใจอยากจะให้อยู่เหลือเกินแต่ถ้าเผื่อดูทรงแล้วพูดคุยแล้ว อ่ะมาอยู่ก็ไม่อยู่เราก็ต้องมีตัวแทนที่จะต้องเดินหน้าต่อถูกต้องไหมเราทีมมันก็ต้องเดินหน้าต่ออ่ะนะอ่าหน้าหนาวนี่ก็ต้องเดี๋ยวทำงานก็ทำงานว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นอีกคนนึง ที่มีข่าวกับเรามากมายเหลือเกินนะครับในช่วงวันต่อวันนี้แล้วก็หนาหูหูนี่หนาแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับก็คือในรายของดูซานวลาโฮวิชนะครับของจูบซึ่งตอนนี้ไม่ค่อยลงรอยกันกับโค้ชของเขา มันก็เลยมีการมีข่าวพัวพันพัวพันนะว่าจูบจะปล่อยมาให้เราไหมนะครับในขณะนี้อีกหลายคนอีกหลายทีมเนี่ยเขาก็ปล่อยตัวไปแล้วนะในรายของอ่าคูโรมัวนี่นะครับคูโรมัวนี่เนี่ยตอนเนี้ย ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เราอยากได้แต่ว่าจะย้ายสลับกันหรือเปล่านะล่าสุดตอนเนี้ย ตัวของคูโรมัวนี่นะครับใกล้ที่จะย้ายไปอยู่จูบแล้วนะครับอ่าถ้าเผื่อเขาย้ายไปอยู่จูบจริงๆจะยืมตัวหรือเปล่าและมีออปชั่นซื้อขาดหรือเปล่านั่นก็แสดงว่าจูบปล่อยวลาโฮวิชแน่นอนอันนี้เราต้องมองเป็นขั้นๆนะ มองเป็นขั้นๆนะอ่า ถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อ ตัวจุ๊บได้มัวนี่จริงๆเรามีโอกาสได้วลาโฮวิชจะด้วยสัญญาณยืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดผมก็ไม่ขัด โอเคไหมโอเคถึงแม้ตอนนี้มีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้ออยู่แต่ว่าเดี๋ยวก็คงหายแหละ เออ ลุ้นกัน ลุ้นกันกับคนอื่นตอนนี้ยังไม่แน่ใจ เพราะว่าในรายของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ที่เขาจะปล่อยมัวนี่มา ตอนนี้เขาก็ได้ปิดดีลเรียบร้อยแล้วครับ โดยการเขาเอาตัวควิซ่าควารัสสเคเลียเอาไปแล้วนะ จากนาโปลี เซ็นแล้วเรียบร้อยนะเซ็นสัญญา ห้า ปี พี่ฟาบิซิโอโรมาโน here we go แล้ว เพราะฉะนั้นปารีสแซงต์แชร์แมงได้คอวัสสเคเลียไปแล้ว ก็น่าจะปล่อยมัวนี่มัวนี่เมื่อย้ายไปจูเวนตุสอ่าย้ายไปจูเวนตุสวาลาวิชก็น่าจะมาเราหรือเปล่าเอออันนี้มันก็ต้องดูไปเป็นขั้นเป็นขั้น เป็นการคาดเดา คาดการณ์สถานการณ์ที่มันอยู่ตรงหน้านะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะฮะยังไงก็ อย่างที่บอกย้ำอีกครั้งหนึ่งหลายท่านบอกทำไมไม่เอาตัวรุกก่อนทำไมไม่เอาหน้าเป้าก่อน มันคนละ คนละช่วง time เวลา ไม่ได้ตัวของอ่าเขามาเลย มาไม่ใช่ตัวของซูเบเบนดี้ย้ายปุ๊บแล้วมาเลยไม่ใช่มาในช่วงของจบฤดูกาลเปิดฤดูกาลหน้ามา ซูเบนดี้ขอช่วยเรอัลโซเซียดาดก่อนให้จบฤดูกาลนี้นะครับ อันนี้เป็นการซื้อล่วงหน้า ตัดคู่แข่ง ตัดหน้าคู่แข่ง เชื่อไหมไปดูเพจลิเวอร์พูลเนี่ย เดือดเดือด <laughs> เดือดเดือด อันนี้ไม่ว่ากันนะ ไทม์ไลน์ใครไทม์ไลน์มัน จังหวะใครจังหวะมันนะครับ ก็คงประมาณนี้นะ แล้วก็มีในไลน์ของพี่ โอเลกซันเดอร์ชินโก้ก็มีข่าวว่าดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์กำลังมองการเซ็นสัญญาอยู่ว่า จะขอยืมตัวไปใช้ก่อนไหม เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับพี่โอเล็กซานเดอร์ชินโก้เป็นตัวเลือกอันดับ สี่ <laughs> นะ ตอนนี้ไมลูอิสสเกลลี่ ริคาโด คาลาเฟลี่ เคลันเทนี่นะ เคลันเทนี่ก็มีข่าวกับเซลติกว่าจะยังไง แต่ต้องดูพี่ต้าก่อน ว่าเดี๋ยวปล่อยไปเกิดเจ็บขึ้นมาช่วงท้ายๆจะไม่มีตัวเล่นเอานะแต่จบฤดูกาลมีแววที่เคลันเทนี่จะย้ายกลับเซลติกนะครับ แล้วก็ถึงมาเลยโอเล็กซานเดอร์ชินโก เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีข่าวว่าดอร์ทมุนด์อยากจะได้พี่โอเล็กซานเดอร์ชินโกจะเป็นรูปแบบยืมตัวก่อนหรือเปล่า แล้วก็มีออปชั่นซื้อขาดเดี๋ยวว่ากัน เพราะค่าตัวอยู่ประมาณสิบ สิบกว่าล้านอ่ะก็ Arsenal ตั้งไว้ก็ เดี๋ยวว่ากันนะ สรุปกันอีกทีนะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากไว้นะอ่า ตัวของดอนแฮริสันนะครับ ซึ่งเป็นนักข่าวของ Arsenal เองเลยเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าตอนเนี้ย ตอนเนี้ย โอกาสที่ Arsenal จะได้กับวลาโฮวิชเนี่ย ตอนนี้ Arsenal เดินเกมในตลาดหน้าหนาวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ใครที่คิดว่าเราจะเอาไม่เอาไม่รู้ไม่นี่นี่ข่าวเข้ามาแล้วบอกว่าเราเดินหน้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหน้าหนาวนี้เลย จากการพูดคุยกันก่อนเมื่อสักเดือนสองเดือนก่อนนี้ มีข่าวแพร่มานะว่ามีการพูดคุยกันแล้วว่า สองสามเดือนก่อนนี้นะมีการพูดคุยกันระหว่างบอร์ดบริหารรวมทั้งพี่ต้ารวมทั้งพี่จอร์จป๋าแตนด้วย ตลาดหน้าหนาวนี้เราจะไม่เข้า เราจะไม่เข้าแต่ด้วยณสถานการณ์ ในสถานการณ์ตอนนี้ เรื่องตัวมีอาการบาดเจ็บขึ้นมานะครับทำให้พี่จอร์จอาจจะต้องอนุมัติให้กับพี่ต้าเนื่องจากว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่ดีจริงในเรื่องของนักเตะบาดเจ็บกันเป็นขโยงและโดยเฉพาะการบาดเจ็บในเกมรุกและแดนหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทางตัวนักข่าวเขาบอกว่ามีโอกาสมากมายเลยที่จะต้องเข้าสู่ตลาดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็โอเคนะครับก็ตามลุ้นกันนะส่วนเรื่องการจะไปพักผ่อนหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับเพราะว่าช่วงในวัน ที่แปดกุมภา มีจะมีช่วงเวลาอยู่เพราะตอนนั้นจะมี เอฟ เอ ครับรอบสี่ซึ่งเราไม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่า พี่ต้าบอกว่าอยากจะกลับไปดูไบอยากจะไปพักผ่อนเรียกพลังใหม่ทีเหมือนกับครั้งที่แล้วที่เราไปในเรื่องของดูไบใช่ไหมแล้วก็โอ้โหมีความรู้สึกสดชื่นอะไรกลับมานะครับแต่ว่าก็ต้องลุ้นก่อนว่าจะต้องเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายแบบแน่ๆก่อนในอีกสองนัดที่เหลือ จะต้องอย่างนั้นก่อนนะเพื่อจะการการการันตีไม่ต้องไปเหนื่อยเพย์ออฟนะครับเพราะฉะนั้น จะมีช่วงเวลานะวันที่แปดเนี่ยตอนนี้เขามองดูแล้วว่าในช่วงวันที่แปดเนี่ยเตรียมจะเบรกแต่ว่าจะต้องมีเงื่อนไขว่า Arsenal จะต้องเข้ารอบ ยู ซี แอล ในฐานะแปดอันดับทีที่ดีที่สุดเพราะอะไรเพราะในรอบเพย์ออฟเนี่ย ในรอบเพย์ออฟนะครับเขากำหนดมาแล้วคือวันที่สิบเอ็ด สิบสองกุมภาพันธ์นัดที่หนึ่งและนัดที่สองคือสิบแปด สิบเก้ากุมภาพันธ์ถ้าเผื่อเราหลุดจะต้องไปเพย์ออฟ จะทำให้ช่วงเวลาดังกล่าวสิบวันเนี้ย ไม่มีแต่ถ้าเผื่อเราสามารถเข้าไปในรอบแปดทีมสุดท้ายได้ เราจะมีช่วงวันเวลาตั้งแต่วันที่แปดกุมภาพันธ์คือก่อนหน้านั้นจะมีบอลพรีเมียร์ลีก จบปุ๊บจะบินไปดูไบทันทีและมีเวลาพักอยู่ประมาณสิบสองวันอ่ะก็ตามกันดูแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงเริ่มจากคืนนี้ก่อนเลยนะครับตีสาม Arsenal เปิดบ้านเจอท็อตแนมฮอตสเปอร์ส่งกำลังใจครับนะเราจะต้อง support ทีมนะใครที่ยอมแพ้อะไรไปก็แล้วแต่นะแต่ขอรวบรวมกำลังพลที่เรามีอยู่นี่แหละส่งกำลังใจไปให้ทีมตามช่วยตามเชียร์ทีมนะ สำคัญสุดครับนักเตะต้องการ support แรงใจมันสำคัญคือ เราส่งกำลังใจเรามีความรู้สึกดี นักเตะรับรู้ไม่รับรู้แต่เราดีก่อนแล้วอะเฮ้ยเอาเว้ยให้กำลังใจแล้วตัวเราจะรู้สึกดีอะ ถ้าท่านมีความรู้สึกคิดในแง่ดีๆส่งกำลังใจให้กับทีมมีความรู้สึกวันนี้เราจะต้องได้รับชัยชนะเฮ้ยนักเตะสู้เต็มที่นะคุณเชื่อไหมถ้าความคิดคุณนั้นคุณออกมาได้คุณจะรู้สึกขนลุกเลยไม่ใช่ปวดขี้นะไม่ต้องมาดราม่าว่าปวดขี้ ถ้านึกถึงทีมอะแล้วก็ภาวนาแล้วก็อธิษฐานเฮ้ยสู้เต็มที่นะไอ้น้องพี่ต้าเอาหน่อยวะเฮ้ยมาร์ตินโอเดการ์ดถ้าคุณคิดอย่างนั้นแล้วส่งจิตได้นะคุณจะขนลุกจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงนะลองทำดูใครได้ผลยังไงมาบอกกันละกันนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับที่ Huay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับฝากวีระอมูเลตด้วยนะครับวีระอมูเลตสิบสี่ครับในแอปม่วงตัว L นะแอปม่วงตัว L หวังว่าคนหาง่ายต้องโหลดแอปนั้นก่อนนะ เพราะว่าผมปักลิงก์ไปเนี่ย คุณจะต้องมีแอปนั้นก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่ กดไป กดไปไม่ติดต้องต้องโหลดแอปนั้นก่อนในเครื่องแล้วถึงจะ กดลิงก์นั้นเข้าไปคุยกับพี่วีระได้นะก็ฝากด้วยกันครับวีระอมูเลตสิบสี่ครับอยากได้ของแท้พระแท้แค่คลิกเท่านั้นเองนะครับรวมทั้งถึงมือแก้วคลาสสิกของที่ฮวยด้วย ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ ไอ บี ครับต้นครับทักไลน์กันมานะ สามร้อยยี่สิบบาทครับหรือว่าจะสั่งเป็นแพ็กเกจสามกล่องขึ้นไปเพียงแค่กล่องละสามร้อยบาท เหนื่อยเหมือนกันนะ อดนอน คืนนี้ก็จะอดอีกทีมรักแข่งไม่เชียร์ได้อย่างไรครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับที่ฮวย Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม บอลจบลงคลิปเลยเจอกันส่งกำลังใจกัน support กันครับสวัสดีครับ